เฮ้ย มีแห้ง มีแห้งคัก มีความสุขคักจ้ะที่ได้ปาดขาเห็ดนะคะ สวยๆงามๆตุปุติปิอยู่เนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ พึ่งนี่จ้ะเห็ดอีหยังนี่อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน Steinpilz นะฮะ แห้ง แห้งแล้งกลับมาแห้งแล้งอีกแล้วจ้ะทางบ้านแอลคิดว่าอาทิตย์นี้จะสามสิบองศาจ้ะเพื่อนๆความแห้งความแรงของมันความร้อนของมันมันเนี่ย โอ้ลูกแม่โอ้ย เสียดายได้บาทที่นี่ โอ้ยดินมันแห้งไหมจ้ะ ดินแห้งเราเกิดอยู่ตรง เอ่อ รากน้ำเนาะ เห็นว่า นี่อุ๊บล่ะ กำลังออกเลย เออแต่แห้งเลยแห้งแรงมากเลยอะทางมาแล้วช่วงนี้ งัดเลย นี่ ทางนี้อีกโอ้ย สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวมาเข้าป่าหาเห็ดกันเนาะจ้าเนาะเช่นเดิมนะคะถ้าผู้ใด บ่คุ้นเคยกับเห็ดหรือว่าบ่รู้จักเห็ดนะคะก่อนกินก่อนเก็บเข้าไปศึกษากันให้ดีๆจ้าเพื่อนๆเพราะว่าเห็ดแต่ละตัวนะคะอาจจะมีคู่เหมือนที่กินได้หรืออาจจะมีคู่เหมือนที่กินบ่ได้เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆเองนะคะเข้าไปศึกษากันให้ดีๆจ้าเพื่อนๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเห็ดทางเมืองไทยนะคะจะเอามาเปรียบเทียบกับเห็ดทางยุโรปบ่ได้จ้าเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศนะคะมันบ่คือกันบางชนิดนะคะเห็ดบางชนิดอยู่เมืองไทยอยู่ทางยุโรปก็เจ้ามีพิษ เห็ดทางยุโรปมีพิษ ทางเมืองไทยกินได้นะคะมันอาจจะกลับกันตรงข้ามกันก็มีจ้าเพื่อนแต่ที่สำคัญนะคะก่อนกินก่อนเก็บเข้าไปศึกษากันให้ดีๆจ้าเพื่อนๆไปะเดี๋ยวย่างป่ากันเนาะ นี่ ดอกนี่แอลคิดว่าเอ้ยเห็นปะคะเพื่อน เห็ดเอ่อเบิกจ้ะ ผึ้งขาลายอ่ะใส่กระตา เบิ่งเนี่ยจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ย เอาอุบอุบ นี่ นี่นี่นี่ ได้แล้ว นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี่ถือกิดกัดกินแหละ นี่แหละจ้าป้าหาเห็ดของแอลนะเดี๋ยวแอลจะย่างหาเห็ดผึ้งหวานตามเส้นทางนี่แหละจ้าเพื่อนนะคะแอลกำลังเห็นแล้วอีกดอกหนึ่งเนาะ เพื่อนเพื่อนเห็นกันจังแอลปะ ดี เห็ดทางมันแอลไอตรงยางหาเอาได้เพื่อนๆ <laughs> เห็นปะคะ นี่เลย เนาะ เสร็จแล้วก็ปิดปากหลุมให้เขาพร้อมจ้ะ เบิ่งแน่จ้าพุ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ ดอกงามงามเด้เพื่อน ดอกงามงามจ้ะ โอ้ยเขาป้ามันนี่หมานอยู่ เขาป้ามันนี่หมานอยู่ นี่เด้อโอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะจ้าว่ากระต้าหน่อยๆของแอลนี่มันจะได้บ่เนาะ นี่ ดอกน้อยๆ ต้องเอามันจ้าเพราะว่าเห็ด เห็ดมันเริ่มแห้งแล้วแม่จ้าเพื่อนๆหินเอ่อฝนบ่ตกเนาะแล้วก็ ดินมันแห้งไหมจ้า อ่ะฮะ เราต้องเอามันเด้ นี่เห็นบ่ แห้งเลย เห็นแล้วคะแห้งแล้วเนาะ เสียดาย เจ้าถิ่นกัดกินแหละ มีอีกบ่แถวนี้นี่ นี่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  นี่อีกดอกหนึงจ้ะ นี่อีกดอกหนึง โอ้อวบเลยนี่ อวบอยู่ ปิดปากลงนะ โอ้นั่นนั่นนี่เห็ดผึ่งหวาน นี่นี่เห็ดผึ่งเกาลัดจ้ะ หมอกวุ้นเนอะ เห็นไหมคะ นี่หมอกวุ้นน่ะก็เกิดแล้วจ้ะ อุ้ยแต่ว่าแห้งมากเลย หมอกวุ้นน่ะแห้งมากเลย นี่เดี๋ยวทางนี้อีกจ้ะ นี่ อู้ลูกแม่ เห็นไหมคะ หมอกวุ้นเนอะ กับเห็ดผึ่งหวานอยู่ร่วมกันจ้ะ ตัวนี้กับผึ่งขาไล่จ้ะเพื่อน ถือ ถากกัดเลย นะคะ ขามันจะลายๆดำๆนะคะ เห็ดทางมันแอลมันอยากให้แอลยางออกไปทางไก่จ้ะเพื่อน <laughs> เห็นไหมคะ นี่เลย นี่ดอกหนึ่งโอ้ยเบิ่งเนี่ยจ้ะ โอ้ยขอนี่เด้อ อนุญาตเก็บนี่เด้อจ้าเด้ออย่าว่ากันเด้อ พุ่นน่ะดอกงามงามจ้ะเพื่อน โอ้ ถ้ามันเกิดตามรากนะคะหรือว่าตามดินแห้งนะคะเพื่อนมันจะถอนยากแต่ถ้ามันเกิดตามตะไคร่น้ำนะคะถอนง่ายๆเองจ้าเพื่อนนะคะ นี่ โอ้ย เอาใส่กระตาจ้ะ เงียบสงบคักจ้าช่วงบ่ายๆ ช่วงนี้ก็บ่ายสี่โมงจ้าเพื่อนตะวัน แดดนะคะก็เริ่มจะอ่อนแรงเนาะจ้าช่วงนี้ทางบ้านแอลจะค่ำไวเนาะ ช่วงนี้จะค่ำไวมากเลยจ้าเพื่อนนะคะ เห็นป่ะจ้าเพื่อนจ้า นี่ดอกหนึ่งค่ะ นั่นดอกนี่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 ดอกหนึ่งเนาะ เห็นป่ะคะ นั่นนั่นนั่นตรงมือ ตรงมือแอล <laughs> นี่ดอกหนึ่ง นี่ นะคะทางนี้ทางนี้อีกดอกหนึ่งจ้าเพื่อน ทางนี้อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาทางนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเอาทางนี้ก่อน โอ้ ดอกใหญ่อยู่ด้วยนี่ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเห็ดเกิดกับตะไคร่น้ำได้เพื่อนๆจะเอาออกได้ง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตมันจะออกได้ง่ายนะ ถ้ามันเกิดกับตะไคร่น้ำ แต่ถ้ามันเกิดกับ ซากมาชิเน่ เกิดทุแถวแถวรากต้นไม้นะคะเพื่อนๆมันจะออกยากนะคะ มันจะออกยากหน้าก็นี่ดอกหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหม ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดู สามดอกค่ะ เอาไซเลอร์กระต้านะ นี่ไก่เต็มแล้วกระต้าน้อยแอลนะ เพื่อนนะลีอยู่ปันใดก็เห็นเดียวนี่ เห็ดนะ ถ้ามันเห็ดตาดีคัก จังก็ดีจ้ะ นี่เห็ดผึ่งเกาลัด มาโคนนะโลลิงนะคะ เห็นบ่อยู่ข้างนี่ <laughs> ดอกน้อยๆ เอายางผ่านมาได้จังไหนนี่ นี่ได้เห็ดผึ่งเกาลัด นี่ เห็ดผึ่งเกาลัด เป็นจะเสียดายแถมเพื่อน นี่ เจ้าทินกัดกินเลย นี่เสียดายค่ะ เสียดายเสียดาย เห็ดผึ่งเกาลัดกำลังจะออกเลยจ้าเพื่อนจ้า เห็ดผึ่งเกาลัด อู้ลูกแม่ นี่ ดอกตุปุติปิอยู่ ดอกตุปุติปิอยู่ มา สวยงามตามท้องเรื่อง กำลังสวยๆเลยจ้ากำลังแสบเลยนี่ ไอ้สาหร่ายน้ำตะไคร่น้ำตะไคร่ปลาทางบ้านแอลแห้งแล้งเลยจ้านี่ แห้งแห้งแล้งแล้ง โอ้ยได้อยู่ได้เพื่อนๆนั่นโอ้ยทางนั้นทางนั้นทางนั้นถือกินแหละ ทางนั้นถือกินแหละ เห็นไหม เสียดายแห้งแล้งนี่ มีอีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้คู่แฝด คู่แฝด คู่แฝดคู่แฝด โอ้ยน่าอีกดอกหนึ่งจ้าเพื่อน นี่ โอ้ย หลายอยู่เด้ นี่เห็นบ่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆตุมุติปิ โอเค อุ้ยทางไหนอีก นี่กำลังงามเลย กำลังงามเลย โอ้ยเบิ่งเนี่ยจ้ะนี่ดอกน้อยๆไอ้บ่เอาดอกมันดอกน้อยๆนี่ดอกนี้ไอ้ก็จะเอาอยู่ นี่ เนาะดอกนั้นจงไว้จะเข้า เดี๋ยวมือหนามาเก็บใหม่จ้ะ อ่ะ นี่ <laughs> เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่ เพื่อนๆเบิ่งแน่นี่ เห็นนะคะ ไต่ต้นไม้ ไต่ต้นไม้ โอ้ ทางนี้อีก อุ้ยถ้าแม่นฝนตกนี่หลายเด้อนี่เฮ็ดแถวนี่ ใจเดี๋ยวเต็มกับตาเลยเด้ ดอกคู คูแฝดจ้ะ โอ้กำลังสวยเลย กำลังสวยงามเลย โอ้ยได้ไก่เด็กเต็มกับตาแล้วจ้ะเพื่อน ปุยลุยปุยลุย นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง อุ้ยเอาไปแม่อีก ดอกกำลังสวยๆงามๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าตะไคร่น้ำตะไคร่ป่า ทางมันแอลมันจะเริ่มแห้งแล้งเลยนะจ๊ะ หน้าห้อนก็จะเข้ามาอีกแหละ นอนหลับปะเนาะข่อยมื้อนี้มื้ออื่นเข้าไปดูบาทที่นี่ สวยงามมากเลย เกือบแม่นย่างไก่ เกือบแม่นย่างไก่เห็ดโอ้ย เกือบแม่นย่างไก่เห็ดโอ้ลูกแม่ นี่ เสียดายเท่าเลยถือกัดกินเลย มาสะ ขามันก็ได้จ้ะ ส่วนมากขามันก็จะแสบ เนาะหมวกมันก็บ่ต้องเอาก็ได้ เอาขาเอาขา โอ้ย ดอกน้อยๆกำลังงามเลยจ้ะ เห็นบ่คะเพื่อนถ้าอยู่ไก่ ไก่รากต้นไม้ใหญ่นี่มันจะออกยากจังหน่อยจ้ะ อันนี้มันมัน จ้าเพื่อนๆจ้าก็มีหลายๆคนถามแอลว่าเป็นอย่างแอลคือบ่เอากระต่ายใหญ่เข้าป่ามันจะได้เก็บเห็ดหลายๆจ้าทางบ้านแอลนะคะกฎหมายทางเยอรมันเนาะจ้าเนาะทุกคนสามารถเก็บเห็ดได้นะคะแต่ไม่เกินคนละ หนึ่งถึงสอง กิโลจ้าเพื่อนๆถ้าถือจับหรือว่าถือตรวจนะคะก็จะถือปรับหลายตังค์อยู่จ้าเพื่อน แอลเลยถือว่าบ้านแอลอยู่ไกลป่าเนาะ ถือกระต้าหน่อยๆเขามาปลอดภัยนะคะแล้วก็เขามาดูๆก็ได้จ้าบ่มีไฟฟ้าอีหยังนะคะ <laughs> นะจ้าสุขภาพร่างกายนะคะเป็นสิ่งสำคัญดูแลรักษากันไว้ดีๆเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วมันจะลำบากค่ะด้วยความรัก ความห่วงใยจากสาวบ้านค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดีค่ะ แม่นยางไก่ อุ้ย เดี๋ยวเขามาตัดขาเห็ดก่อนกลับบ้านกันจ้ะ ทิ้งขาเห็ดไว้ในป่าเนี่ยแหละเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เอาเก็บมานี่เนาะอันนี้คือเห็ดเบิร์กจ้ะผึ่งขาลายนะคะ โอ้ ผึ่งหวาน อุ้ย เบิ่งหัวนี่นะจานเพื่อน อืม ทางนั้นป่าหลังบ้านแอลจ้ะ มื้อนี้แอลมากับจักรยาน มาดามหน่อยแอล อู้ลูกแม่ อู้หาโมงแรกเลย ย่างป่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเฮ็ดแค่นี้แหละจ้ะ รู้สึกว่ามันจะวงวงวางวางอยู่ ตกแรงมากคิดฮอดบ้าน นี่เห็ดแฝดที่เอาเก็บมาตะกี้นี่ ไปปะ เอา ขามันนั่นแหละ ขามันเน่า เนาะ เอาไปย่างเอาดอกมัน หลังเลิกงานสบายสบาย ตัดขาเฮ็ดเสร็จแล้วก็กลับบ้าน เฮ็ดกับข้าวแลงจ้ะ เนาะ เฮ้ย มีแห้ง มีแห้งคัก มีความสุขคักจ้ะที่ได้ปาดขาเห็ดนะคะ สวยๆงามๆตุปุติปิอยู่เนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลยอุ้ยลูกแม่ สวยๆเนาะ หน่อย เห็ดผึ้งเกาลัดกำลังออก รู้สึกว่าขามันจะเน่า อันนี้ก็แฝดสอง เลิกงานแล้วถือจักเออจับจักรยานใดก็ออกป่าเลยจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยต้องกลับไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เฮ็ดกับข้าวแลง ขนมปังแลงให้ทั้งขุนเนาะ ผ่อนคลายแหละ เดี๋ยวอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อจังอีกป่าหนึ่ง รู้สึกว่าวังเวงมากเลยช่วงบ่ายๆ ช่วงแลงๆทางมาแล้วนี่ เดี๋ยว ปั่นจักรยานไปกลับบ้านจะข้าวหนึ่ง อยู่นี่ทางบ้านแอลหาโมงแลงนี่จะเริ่มมืดแล้วเด้ หาโมงแลงนี่จะเริ่มค่ำแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าฤดูใบไม้ ร่วงนะคะ แต่ว่า ความร้อนอากาศร้อนความร้อนความเอากำลังจะกลับมาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะว่า อาทิตย์นี้อาจจะถึงสามสิบองศาความร้อนเนาะ โอ้ยอากาศก็จังเมืองไทยเลยจ้ะช่วงนี้ทางบ้านแอล เสร็จแล้วทำความสะอาดโต๊ะ โต๊ะพร้อม โอเคค่ะไปกลับบ้านกันบัดนี้ นี่เดินป่าชั่วโมงหนึ่งจ้ะเพื่อนๆก็โอเคอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่ปะกลับบ้านกันบัดนี้ นั่นรถจักรยานมาดามหน่อยแอล ดวงอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า